ในที่สุดครับ กระบองเหล็ก ในที่สุดก็ฟรี โอเค กด shift lock ก่อน ข้อดีข้างหลังของผมก็คือเพื่อนของผมนะครับ โอเค ซึ่งเพื่อนของผมตอนนี้นะครับกำลังลอง combo อยู่ วันนี้ผมก็จะเสียงดังนิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลดเสียงเกมก่อน โอเค ลดเสียงเกม เสียงเกมอยู่ไหน เสียงเกมอยู่หม่องนี้ ลดลงมาให้เหลือแค่ 3 ก็พอ เดี๋ยวมากลบเสียงของผมอีก โอเค มาอีกแล้วครับ โอเค จังหวะนี้ครับ เพื่อนของผมทุบไปแล้วครับ วันนี้ผมจะมารีวิว combo นะครับ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม skill 1 หันหน้าไปทางศัตรู แล้วก็ตามด้วย skill 4 แล้วก็หันหน้าไปทางศัตรู skill 3 ระหว่างรอก็ใช้ skill 2 หรือไม่ก็พุ่งไปหาก็ได้ครับ กดตีตี แค่นั้นแหละครับ โอเค หรือไม่ก็ใช้ skill 1 home run พุ่งเข้าไปหา แล้วก็โชะทีหนึ่งตายครับผม โอเค เดี๋ยวขอ combo อีกสักนิดหนึ่ง สักนิด สักนิด นิดหนึ่ง โอเค เพื่อนของผมกำลัง home run อยู่ run home เรียบร้อยครับ แล้วเมื่อไหร่บอทมันจะเกิดวะ โอเค เกิดละ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ skill 1 หันหน้าไปทางศัตรู แล้วก็ skill 4 หันหน้าไปทางศัตรู ตามด้วย skill 3 โอเค หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ skill 2 ถ้า skill 1 มาก็ใช้ skill 1 เลย home run ครับผม หยิบถังขยะ แล้วก็ปา โดนเพื่อนของผมไม่เป็นไรหรอกครับ เพื่อนของผมไม่ด่าผมหรอก โอเค ซึ่งคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆ ไว้ใจความ ขอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปหน้าก็อาจจะเป็น Blox Fruits ต้องลงในอีก 2-3 วันก็แน่นอนครับ ผมต้องลงในเปิดเทอมนี้ เพราะว่าถ้าเปิดเทอมผมไม่มีเวลาหรอกครับ โอเค ไปกันพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าครับ บาย